ไม่ได้ทำแล้วแบบนี้
โอ้ไม่มีบ่
เลิกทำแล้วมั้ง
เลิกทำแล้วบ่
ถ้า
ฟิว
เก่าๆอ่ะเขาจะมีทำ
นี่
ฮะ
นี่เลขรถในรถจักรยาน
เลขอยู่ในล้อจักรยานบ่
เลขในรถจักรยานนี่
เลขในรถจักรยาน
เขาบอกว่า
อ๋อเขาบอกเลขในรถจักรยานนี่คือเบอร์12
จ้ะ บ่
ใช่แล้ว
โอ้โหเบอร์12เลยบ่
12เลขในรถจักรยานเขาบอก
จ้า
นี่เป็นเบอร์12ไง อันนี้ไปตีเอาเองเด้อ
จ้าเบอร์12เนาะ
เบอร์12รถเบอร์12เขาบอกเลขอยู่ในจักรยาน รถคันนี้เป็นเบอร์12
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีหลายๆช่องอยู่ด้วยค่ะ ช่อง YouTube นะคะ อะไรนะเบา
ลุง
ไก่ channel พิธิพันธ์ อินดี้ แล้วก็ป้าโย
ปาโยโคราช
แล้วก็ช่องมณี channel ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะก็ มามอบ เงินเนาะ
ค่ะ
ที่ FC นะคะได้ โชคลาภจากน้องแอนฟิลนะคะ ถือว่าตัดแม่นมากเลยนะคะ ตัดเล่นนะคะ66191ที่น้องให้นะคะค่ะแล้วก็วันนี้ก็จะมอบเงินแล้วก็ จักรยานนะคะ แล้วก็แอดมินก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ FC นะคะ แล้วก็ เจ้าของจักรยานนะคะแม่พี่สมพรนะคะ เข็มทองนะคะ ที่ได้ซื้อจักรยานให้น้องนะคะ น้องแอนฟิวตอนแรกก็จะซื้อ รถจักรยานไฟฟ้า แต่ว่าน้องแอนฟิวไม่เอา ค่ะ
เขาอยาก
น้องชอบจักรยานปั่น
น้องอยากปั่นน้องอยากปั่น
เลือกเอาเองนะคะไปถึงจับเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับไปถึงชี้เลยครับ
ชี้เลยนะคะ เลือกเอาของเขาเอง
โดยตัวเขาเลย
วันนี้ก็แอดมินก็จะมามอบจักรยานแล้วก็เงินนะคะ10,000 บาทนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งจักรยานแล้วก็ที่โอนมาให้น้องนะคะ รวมแล้วก็10,000 บาทนะคะมอบให้คุณลุงแล้วก็น้องแอนฟิว
ครับ
คุณลุง
ครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ มอบเงินจำนวนนี้ให้แอนฟิวนะครับแกจะได้ทั้งจักรยาน เอฟมณีพาไปซื้อที่ร้านสังขะนะครับของเป็นฟ้าจักรยานเจ้าของสวนนี้เลยครับ แล้วก็ ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับทุกท่านนะครับ ที่ได้มา อยู่จุดนี้นะครับ
แต่เลขน้องยังไม่เขียนให้อีกเนาะรออยู่เนาะ
ยังค่ะยังน้องยังอยู่น้องยังไม่ได้เขียนนะลุงเนาะใช่ไหมคะถ้าน้องเขียนให้เนี่ยแอดมินต้องได้ก่อนทุกครั้งนะคะ ต้องได้ก่อนทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่าถ้าน้องเขียนให้ปุ๊บ ลุงก็จะไปบอกกับแอดมินนะคะลง
แล้วแต่บางจังหวะ เขามีเวลาเยอะเนาะ เวลายังเยอะ
ในลุงเขาบอกว่าเลขอยู่ในล้อรถเนาะ
ครับนี่
ตอนที่เราถ่ายตอนที่เราไปซื้อน่ะ
เราไม่รู้ว่ามันมีเลข
ใช่
เป็นเปรี้ยวเลยเขาบอกก่อนว่ามีเลขอยู่ในล้อนะ
ใช่เขาบอกว่าอย่างนี้เนาะแต่เรายังไม่ดูนะลุง
ยังไม่ดู 203
มี203
ครับก็64
โอ้เลขเยอะแท้
เลขเยอะ64กับ203
มี12ด้วยนะ
มีมี
12 20 250 64แล้วก็203
เลขเยอะล้อรถ
โอ้เลขเยอะเนาะแอนฟิวก็บอกว่าเลขอยู่ในล้อรถว่าอย่างนี้
ครับแต่แกไม่ได้บอกเลขไหนเลขไหนนะ
ใช่ บอกว่าเลขอยู่ในล้อ
พอเรามาดูในล้อก็มันมี64ครับ
แต่ว่าจักรยานนี่ที่ช่างบอกว่า12อะไรนะ
ครับ
12อะไรไม่รู้แหละอยู่ในคลิปนี่แหละลุง
ครับ
จำท่านผู้ชมนะคะทางแฟนเพจมณี channel แล้วก็ทาง YouTube มณี channel นะคะท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพาคุณลุงแล้วก็หลานแอนฟิวนะคะ
ครับ
มาที่ร้านจักรยานอะไรนะคะลุง
แสงฟ้า
แสงฟ้าจักรยานเนาะ
ครับ
ที่เป็นเถ้าแก่
เป็นอันนี้ร้านของบ้านของเถ้าแก่ผม
ที่ลุงดูแลสวนทุเรียนให้เนาะ
ครับครับ
ค่ะวันนี้
ก็มาซื้อจักรยานก็ร้านเถ้าแก่นี่แหละ
อ๋อ
ที่ลุงดูแลสวนทุเรียนให้นะ
ค่ะ ค่ะวันนี้น้องเลือกหรือยังคะลุง
เลือกแล้วครับสีแดง
อ๋อเลือกแล้วเหรอ
ครับ
อ้าวไม่เลือกมากเลยเนาะนี่
ครับมาลงจากรถปุ๊บไปชี้เอาเลย
สีแดงเลย
ครับสีแดงเลย
เขาไม่เลือกเยอะ
ไม่เลือกเยอะครับสีแดง
จาก FC ชื่อแม่สมพร
ครับ
ป้าสมพรนี่แหละ
ครับ
เข็มทองนะคะที่อยู่กรุงเทพ
ครับ
ค่ะก็โอนเงินมาให้น้องนะคะ 5,000 บาทนะคะ
ครับ
ไปซื้อรถจักรยานให้น้องเลย
ครับ
ตอนแรกจะซื้อรถจักรยานไฟฟ้าแบบนี้ลุง
ครับ
นี่จักรยานแบบนี้น่ะไฟฟ้าน่ะ
พอดีน้องเขาไม่อยากได้เนาะ
น้องไม่อยากได้
ก็เราลงถ่ายรูปเอาไว้ให้แกดูแกว่าไม่อยากได้ก็เลยอยากได้จักรยานมากกว่า
ก็เลยเลือกแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้มาแล้วเลือกแล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นเลยลุง
ครับ
เนาะให้ลุงพาไปเลยให้ลุงพาไปเลยเนาะ
ครับ
นี่เขาเลือกเลยเด้อนะคะท่านผู้ชมนี่คันนี้เราบอกแอนฟิล
ครับสวัสดียาย
ฟิลสวัสดีก่อนสวัสดี FC ก่อนแล้วสวัสดีก่อน
สวัสดียายก่อน
สวัสดีสวยๆสวยๆสวยๆก่อนเร็ว
ไม่ให้ลง
ได้อันนี้ด้วยเหรอได้ดาบด้วยบ่
ได้ดาบด้วย
แต้มสวัสดีก่อนแต้มสวัสดีสวยๆสวัสดีเมื่อกี้ยังไม่ชัดเลยเอาใหม่ลูกเอาใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชัดเจนดีเนาะ
จ้ะไหนแอนฟิลเลือกอันนี้บ่ลูกชอบคันนี้บ่แอนฟิล ฟิวชอบคันนี้ป่ะ
บอกก่อนบอกยายก่อนเดี๋ยวก็ส่งเงินไปให้อีกเลยอย่าเพิ่งตื่นเต้นบอกว่าชอบคันนี้ไหม
บอกยายอย่าเพิ่งตื่นเต้น
ชอบไหมคันนี้ชอบบ่ลูก
ชอบ ชอบครับ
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 มันเท่
โอ้มันเท่
เนี่ยประเภทเป็น
สีส้มสีส้ม
มันเท่ ดูก่อนมันมีอะไรบ้างในนี้น่ะมันมีอะไรดูหน่อยสิ
มีอะไรบ้างตรวจดูดิ
ตรวจดูสิเผื่อจะได้งวดหน้า
ตรวจดูมันมีอะไรบ้าง
ยายจะได้ด้วย
อุ้ย มีอะไรหรอก
ยาย
ยายจะได้ด้วย
ไม่มีอะไรหรอก
บานเจ้าเอง
นี่หนู
บาทยูทูบทำ
เอาไม่มีอะไรเลยบ่
บานเจริญไหน
ไหนยายดูก่อนสิ
ที่มือ เรียน
ว่ามันมีตัวเด็ดๆไหมแอนฟิวเลือกสีแดงเนาะ
มีส้มสีส้ม
มีหมายเลขบ่พี่มีหมายเลขไหมคะเนี่ย
แต่ก่อน
มีหมายเลขอยู่
สีส้มหนูเอาสีส้ม
ข้างล่างตัวถังนะ
มีอยู่ใต้ตัวถัง
ข้างล่างตัวถังมีหมายเลขอยู่
ว่า ในที่จงทุกโลก
บ่
ใช่
เดี๋ยวให้พี่เอาให้ดู
เดี๋ยวค่อยไปคว่ำดู
ปีนดูได้ไหมคะดูตอนนี้เลยพี่
ได้
เดี๋ยวให้พี่
เริ่ม
คว่ำให้ดูเลยเนาะ
จะได้เรียน
คันนี้เลยที่น้องไปชี้ใช่ไหมคะที่น้องจะเลือกเอา
หนูเอาสีส้ม
มากัน
นี่อยู่ตรงนี้นะคะแกะเลย
มันเจ้าเพีย
อ๋อมันมีตัวเลขอยู่เนาะ อยู่ใต้ถังตัวถัง
เรา ชอบอันนี้ไปกูตรัง เลข
มีไหมล่ะจิต
มีบ่เนาะมีบ่เนาะ
เฮ้ยชอบ
ไม่โน นี่
หมายเลขนะ
เดี๋ยวนะ
ขออะไร
หมายเลขหมายเลข
ขอ
มันมีอยู่นะมันอยู่ตรงไหนล่ะ
หมายเลขรถมันนี่
ทุกวันบางทีอาจจะไม่ทำแล้วก็ได้
หรือว่า
ว่า
รุ่นใหม่
บ่
ไม่ออก
เขาไม่ทำหมายเลขหรือเปล่า
เบอร์ไปเริ่มกินเฮ้ยเต้นหน่อย
ไม่ถ้าเป็นสมัยก่อนมันมีทำอยู่
ได้ป่ะ
อ๋อมันมีทำอยู่เนาะแต่ก่อน
ชอบไหมคะ
แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าเขาได้ทำหรือเปล่า
โอ้
ถ้าเป็นรถ12 นิ้วอ่ะ
ไม่ทำนะ
ไม่ทำเหรอดูให้ดีๆก่อนพี่
ก็จะได้งวดหน้าใช่ไหม
อาข้าวเหนืออาสีส้ม
จ้า เขาเลือกเอาสีแดงนี่
กี่มือเด็ก
อุ้ยรถตัวเล็กมัน
ฟิวชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบครับ
มันไม่ไฟตก
ฟิวชอบครับ
ไฟไป
อ๋อมีไฟด้วย
น่าจะไม่ได้ทำมั้ง
มันมีไฟคิ้ว
โอ้ไม่มีเลยบ่
นี่
เดี๋ยวหาดูก่อนเนาะเพราะว่าน้องแอนฟิวมีเซนส์น้องมีเซนส์
น้องคืออะไรพี่
โอ้พี่อ่ะพี่อ่ะ พี่ฟิวก็ได้อ่ะ
จะไม่ได้ทำแล้วแบบนี้
โอ้ไม่มีบ่
รุ่นใหม่ เลิกทำแล้วมั้ง
เลิกทำแล้วบ่
ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆอ่ะเขาจะมีทำ
ฟิว
นี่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 เลขรถในรถจักรยาน
ฮะ
ใส่
เลขอยู่ในล้อจักรยานบ่
เลขในรถจักรยานนี่นี่นี่
เลขในรถจักรยาน
นี่
เขาบอกว่า
อ๋อเขาบอกเลขในรถจักรยานคันนี้คือเบอร์12
จ้า บ่
ใช่แล้ว
โอ้โหเบอร์12เลยบ่
12เลขในรถจักรยานเขาบอก
จ้า
นี่เป็นเบอร์12ไง อันนี้ไปตีเอาเองเด้อ
จ้าเบอร์ 12เนาะ
มัน เบอร์12รถเบอร์12เขาบอกเลขอยู่ในจักรยาน รถคันนี้เป็นเบอร์12
ค่ะ อ่ะลองนั่งดูสิ
สีส้มสีส้ม
เดี๋ยวแกะถุงออกกัน
แกะเลยก็ได้อ้าวแกะเลยก็ได้
ได้แกะแล้ว
แอนฟิลบอกว่าเลขอยู่ในนี้ว่าอย่างนั้นนะคะในล้อ พี่เขาเลือกเองบอกเมื่อกี้น่ะ
นี่เขาเลือกเองเลย
อ๋อเลือกเองเขาชอบแสดงว่าเขาชอบสีแดงเนาะ
เขาเลือกเองเขาบอกจะเอาคันนี้
โอ้จะเอาคันนี้เลย
รถเบอร์ 12
รถเบอร์ 12อาขี่ไปทางนู้นก็ได้อ่ะลองดูขี่ไปทางนู้นอ่ะไปทางนู้นเลย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวไป
มาช่วยจีเองด้วยอ้าว
อ้าวไปขี่ไปครับครับ
ก่อน
ขับไปเลย
ไปนะ
ขับไปขับไปฝั่งนู้นเร็ว
ไปขี่
ปั่นปั่นปั่น
ไปเลย
ปั่นไปเลย
เช็ครถก่อนเช็ค
เช็คเช็ค
ไม่ต้องแกะ
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะเอาขับไปเลย
ส่งได้ทั้งหมดล็อกไปอย่างนี้จะไหนเรื่องจังสมุนแต่นี่
ขับไปป่ะขับไป
มันได้แค่30
ล้อไม่หมุนเขาบอกว่าล้อไม่หมุน
ไหนไม่หมุนหมุนอยู่นั่นน่ะเอาขี่ก่อน
ขับถีบดูก่อน
ไป
ปั่นดูก่อน
แล้ว
อ่ะปั่นมาเลยปั่นมาหายายอ่ะปั่นมาเลยอุ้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 ย <laughs> ตอนนี้ก็กำลังนับเงินจ่ายเนาะราคาเท่าไหร่นะคะพี่
เอาเต็ม
จ้าราคาเต็มเท่าไหร่
แต่1,500ค่ะ
อ๋อราคา 1,800
1,850
แต่ลดให้
จ้า
อ๋อลดให้นะคะ
ลดให้หลาน
จ้ะ1,500เนาะ
จ้า
อันนี้จะจ่ายเลยเด้อนะคะ
จ้าขอบคุณมากนะคะ
จ้ามาอุดหนุน
มาช่วยเท่าแก่แหละ
จ้า
เท่าแก่เท่าแก่ครับลูกน้อง
จ้า
ช่วยลูกน้อง
จ้า